กระดาษแผ่นเดียวสีขาวจุดดำตรงกลางที่กระดาษ กระดาษกว้างๆสีขาวให้มองไม่มองดันไปมองจุดดำ พอเราทำกรรมมาไม่เหมือนกัน เปลี่ยนใหม่แม่เกิดขึ้นมาเสร็จปั๊บเราเห็นแม่กินเหล้าและดูดบุหรี่ด้วย ยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะ แม่พูดจาไม่เพราะด่าเขานินทาเขาไปทั่ว เราก็บอกว่าแม่เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องมาสอนเลยขนาดสอนตัวเองยังไม่ได้นั่นไง แต่ส่วนที่ดีของเขาคืออะไร ให้ลมหายใจเรามา ส่วนนั้นมันเป็นกรรมของเขาเราเอาไม่เข้าเอามาเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรา จบไหม จบ เขาไม่ให้คุณเกิดมาเพื่อสร้างโลกใบนี้ เขาให้เกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาตัวเอง จริงไหมเกิดมาเสร็จปั๊บคุณจะมาปั้นแม่ปั้นพ่อให้เป็นคนที่ดีเลิศประเสริฐตามใจคุณนั่นไงคุณเลยพลาด พลาดอะไรดีๆอีกในชีวิตที่คุณจะต้องเดินไปข้างหน้า เห็นไหมนี่แหละ เกิดมาเพื่ออะไรแก้ตัวเองติตัวเองใช่ไหมใช่เหรอ หรือว่าไม่จริง ใช่ไหมใครเป็นแบบนี้อยู่อ่ะ ทำไมแม่ไม่เข้าวัดอ่ะ ทำไมแม่จะเลิกไม่เมื่อไหร่แม่จะเลิกบ่นอ่ะ อ๋อลองดู เมื่อไหร่แม่จะเลิกเป็นอย่างนั้นพ่อจะเลิกเป็นอย่างนี้ ถามตัวเองดูดีๆว่าเราอ่ะ ดีพอเท่ากับเขาหรือยัง